ทุกๆปี คริสต์มาสเป็นเทศกาลที่คนทั่วโลกร่วมกันเฉลิมฉลองอย่างมีความสุขและความสนุกสนานร่วมกันอยู่เสมอ แต่นอกจากบรรยากาศแห่งความสุขและความสนุกสนานของช่วงเวลาคริสต์มาสแล้ว อาจจะมีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจว่าความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสนั้นคืออะไร คำว่าคริสต์มาสเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ ซึ่งมีที่มาจากภาษาอังกฤษโบราณที่เขียนว่า Christmas แปลว่า บูชาพระคริสต์เจ้า ซึ่งหมายถึงพระเยซูคริสต์นั่นเอง คริสต์มาสจึงไม่ใช่วันเกิดซานตาคลอสอย่างที่หลายคนเข้าใจ และไม่ใช่แค่เทศกาลสนุกสนานทั่วไป แต่ความหมายที่สำคัญของคริสต์มาสก็คือ เป็นวันที่เราระลึกถึงว่าพระเจ้าได้ทรงรักมนุษย์ทุกคน จนยอมส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาเกิดและตายไถ่บาปเพื่อเราทุกคน
เมื่อถึงเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะทำให้รู้สึกซาบซึ้งความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรามากขึ้นนะคะเมื่อรู้จักกับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความหวังมีกำลังใจมากขึ้นนะคะเมื่อก่อน เมื่อถึงเทศกาลวันคริสต์มาสเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแค่มากินเลี้ยงสังสรรค์นะคะมารับของขวัญแล้วก็กลับไปแต่เดี๋ยวนี้เรารู้จักความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสมากขึ้นนะคะทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นมีความหวังมากขึ้นจากที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่บาปเรานะคะเมื่อก่อนชีวิตของข้าพเจ้ามีชีวิตที่ล้มเหลวนะคะมีชีวิตที่มีความทุกข์ยากลำบากนะคะมีหนี้สินมากมายนะคะหาทางออกไม่เจอเมื่อมารู้จักกับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วนั้นพระเยซูคริสต์ก็ทรงอวยพรที่ให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีครอบครัวที่ดีนะคะมีลูกที่น่ารักนะคะแต่การดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นมากนักนะคะอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการงานการเงินก็อาจจะมีเข้ามาบ้างแต่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะ เป็นพระผู้ช่วยกู้พระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของข้าพเจ้าและก็ครอบครัวเสมอนะคะพระเจ้าก็ทรงปลดปล่อยหาทางออกให้เสมอนะคะในภาระปัญหานั้นๆนะคะวันคริสต์มาสนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะสำหรับท่านที่ยังมีภาระปัญหาไม่มีความหวังในชีวิตนะคะลองมาเรียนรู้จากพระเจ้าดูนะคะว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นดีสำหรับเราอย่างไรเชื่อว่าทุกๆท่านนะคะจะมีความหวังในพระเยซูคริสต์เจ้าผ่านงานคริสต์มาสนี้มากขึ้นนะคะ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันคริสต์มาสนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่พระองค์ส่งพระบุตรองค์เดียวมาประสูติบนโลกใบนี้ครับสำหรับพวกเราทุกคนนะครับก็ ย้อนกลับไปช่วงปีที่แล้วนะปี2นะครับผม มีอาการป่วยนะผมไม่มีสมาธิผมกระวนกระวายหงุดหงิดมีน้ำหนักลดแล้วก็ตาเราก็ ปูดบวมขึ้นนะครับแล้วเราก็ มาตรวจพบว่าเรามีความดันโลหิตสูงนะครับก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับก็ผลออกมาก็คือเรามีฮอร์โมนที่ผิดปกตินะครับแล้วก็ฮอร์โมนตัวนี้ก็ส่งผลกับสมาธิส่งผลกับอารมณ์เราด้วยครับก็เลย รู้สึกยิ่งกังวลไปมากกว่าเดิมว่าเราจะสามารถเรียน ได้ยังไงเราจะเอาตัวรอดในการเรียนได้อย่างไรเพราะว่าการเรียนของเราก็ต้องใช้สมาธิในการ โฟกัสกับการเรียนพอสมควรนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้อย่างไรนะครับผมก็ใคร่ครวญกับพระเจ้าว่าพระเจ้าเพราะอะไรพระองค์ถึงอนุญาตให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของผมแล้วก็ อธิษฐานขอกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระเจ้าว่าวันนี้ผมจะผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้อย่างไรนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่ผมสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้กับพระเจ้านะครับพระเจ้าก็เปิดเผยให้ผมเห็นพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับว่าไม่มีการทดลองใดที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับมนุษย์นะครับแล้วก็ผมก็จะเตรียมทางออกไว้ให้สำหรับทุกๆคนทุกๆปัญหาด้วยนะครับพระเจ้าก็อยู่กับผมในการผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้นะครับแล้วก็ผมสามารถผ่านปี2มาได้โดยที่ยังไม่ต้องแก้สักรายวิชาเลยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ผ่านมาอย่างดีมากนักนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่พระเจ้าอยู่กับผมแล้วก็เผชิญปัญหาไปพร้อมๆกับผมที่ผมมีพระเจ้าอยู่ในทุกๆปัญหาแม้ว่าบางเหตุการณ์จะยากที่จะขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าผมรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับผมในทุกๆเวลาเลยนะครับครับก็ขอหนุนใจพี่น้องนะครับในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสนะครับไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรอยู่นะครับไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับขอเพียงแค่เราเข้ามาร้องทูลต่อพระเจ้านะครับพระเจ้าจะเตรียมวิธีหรือว่าทางออกไว้ให้กับเรานะครับและพระองค์ก็จะอยู่กับเราในทุกๆปัญหาพระองค์ก็จะเผชิญปัญหานั้นๆร่วมไปกับเรานะครับ
ในอดีตชีวิตสำมะเลเทเมานะครับ เที่ยวกินดื่มเล่นการพนันก็เล่นนะครับ ก็ได้สังเกตภรรยาได้มีโอกาสต้อนรับพระเจ้าไว้ในชีวิตของเขา เห็นการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นคำพูดการใช้ชีวิตในแต่ละวัน เอ๊ะทำไมเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหลังจากที่เขาไปเชื่อพระเจ้า ก็จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีโอกาสได้เข้ามารู้จักพระเจ้า ก็ได้ลองค้นหาว่าเอ๊ะพระเจ้ามีจริงหรือเปล่า ก็จากวันนั้นถึงวันนี้ผมพูดได้เลยครับว่าพระเจ้ามีจริง พระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตผม สันติสุขความชื่นชมยินดี เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ ส่งไปถึงครอบครัว พบความสุขความเจริญ ทั้งหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัว ปัญหาทุกอย่างหมดไปด้วยพระคุณความรักความเมตตาของพระเจ้า เดิมที่เคยสงสัยว่าภรรยาไปเชื่อพระเจ้า พระเจ้ามีจริงหรือเปล่า ณ วันนี้ความสงสัยเหล่านั้นก็หมดไป ผมขอยืนยันว่าได้พบได้สัมผัสพระคุณความรักความเมตตาของพระเจ้า และพูดได้เต็มปากเลยว่าพระเจ้ามีจริง ณ วันนี้ครอบครัวก็ได้รับการอวยพรจากพระเจ้ามากมาย มีความสุข มีสันติสุขในชีวิตในจิตใจ มีสันติสุขในครอบครัว
คริสต์มาสจึงเป็นเทศกาลที่พวกเราทุกคนร่วมเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุข และมีความหมายที่สำคัญอยู่ในนั้น คือการที่พระเจ้าได้ทรงรักมนุษย์ทุกคน จนได้ส่งพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาเกิดบนโลกใบนี้เพื่อเราทุกคน ขอให้ปีนี้คริสต์มาสของทุกคนเป็นปีที่มีความหมายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ